หลักประกันแห่งชัยชนะล้วนอยู่ที่การวิเคราะห์และวางแผนอย่างเยี่ยมยุทธนี่คือคำกล่าวของขงเบ้งในศึกแห่งสามก๊กครับ ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติครับ ท่านเจ้าของกิจการผู้บริหารและเหล่าสตาร์ทอัพทุกท่านครับ ผมวิชัย วรธานีวงศ์จาก DX Expert รุ่นที่ 1 วันนี้มีคำถามมากมายสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการ คนที่ทำงานอยู่ หรือคนที่กำลังจะก่อตั้งธุรกิจ ว่าสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลก ใครจะสามารถไปต่อได้ และใครจะสามารถที่จะสร้างอาณาจักรแห่งธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผมมีหลักการอยู่ 3 ข้อที่อยากจะมาฝากกับทุกท่านนะครับ อย่างแรกที่สุดเลยนั่นก็คือเรื่องของ Customer Experience ครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญ ที่จะทำให้ธุรกิจของท่านนั้นสามารถเดินหน้าต่อไปได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าลูกค้าล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่จะชี้อนาคตของธุรกิจ ไม่ว่าอดีตหรือปัจจุบันและในอนาคต นอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องของ operational process แน่นอนครับกระบวนการต่างๆ จะต้องเปลี่ยนแปลง เพราะหากว่าในวันนี้เรายังคงยึดรูปแบบเก่าๆ วิธีคิดแบบเดิมๆ กระบวนการที่ไม่ยอมเปลี่ยนอะไรเลย เรายากที่จะก้าวไปสู่ยุคต่อไปครับ และตัวที่ 3 นั่นก็คือ business model ครับ ได้เวลาแล้วที่จะกลับมาทบทวนว่ารูปแบบธุรกิจของท่านนั้นมันเหมาะสมกับยุคสมัยนี้และโลกแห่งอนาคตหรือไม่ แต่อย่าลืมนะครับ หลักการทั้ง 3 ข้อนั้นอยู่บนพื้นฐานของ Data ข้อมูลที่มีความสำคัญมากๆในยุคนี้ และแน่นอนครับต้องมาพร้อมกับเทคโนโลยีและ Design Thinking ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่เริ่มต้นมานี้ล้วนแล้วแต่เป็นคำตอบของการก้าวไปสู่ Digital Transformation ครับ หลายๆคนอยากจะหาคำตอบนี้ให้เจอ อันดับแรกสุดเราต้องเข้าใจในหลักการ 3 ข้อที่ผมเรียนให้ทุกท่านได้ทราบไว้ก่อน ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราเข้าใจนอกเหนือจากแค่รู้จักแล้วก็เราจะพาธุรกิจของเราเองนั้นก้าวข้ามไปต่อจากโลกในยุคอนาล็อก ไปสู่โลกแห่งยุคดิจิทัลได้อย่างเต็มภาคภูมิครับ และเราเชื่อมั่นว่าคุณจะได้ไปต่อและไปไกลๆและไปอย่างมั่นคงอย่างแน่นอน ทีนี้พอพูดถึงเรื่องราวของเศรษฐกิจ พูดถึงเรื่องราวของธุรกิจ ผมมั่นใจว่าในวันเวลาแบบนี้หลายๆคนอาจจะตั้งคำถามไว้อย่างมากมาย ว่าเอ๊ะและเราจะใช้กลยุทธ์อะไร ที่จะสามารถให้ธุรกิจเรานั้นแข่งขันกับในธุรกิจเดียวกัน และยังมีอีกหลากหลายธุรกิจที่อาจจะข้ามห้วยข้ามฝั่งมาแข่งขันกับเราก็เป็นไปได้ ลองคิดดูเล่นๆครับว่าวันนี้ธนาคารธุรกิจเกี่ยวกับสถาบันการเงิน ไม่ได้แข่งกันเองแล้ว เขาแข่งกับแพลตฟอร์มอื่นๆ ซึ่งมาแบบรวดเร็ว มาแบบก้าวกระโดด มาพร้อมกับทุนและเทคโนโลยี ธุรกิจของเราล่ะครับ วันนี้เราเห็นหน้าค่าตาของคนที่จะมาแข่งขันกับเราแล้วหรือยัง ถ้ายังต้องรีบหา และถ้าหากว่าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงให้ก้าวไปสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ ท่านคงจะต้องตั้งคำถามตัวโตๆว่าวันนี้กลยุทธ์ทางการตลาดนั้น ท่านศึกษาไว้ดีมากเพียงพอแล้วหรือยัง การตลาดออนไลน์กำลังกลายเป็นคำตอบของในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ที่หลายๆคนพยายามที่จะสื่อสารไปถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย แต่ว่าลงทุนไป 100 ได้กลับมาเพียงไม่ถึงครึ่ง อันนี้อันตราย เพราะว่างบต่างๆที่เรามีนั้นกว่าจะหามาได้ เราก็ต้องลำบากลำบนนะฮะ หลายๆคนนี่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอย่างมากเลยทีเดียว กว่าจะเจียดงบก้อนหนึ่งเอามาใช้ในการทำโฆษณาทำประชาสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นในอดีตเป็นเรื่องที่จะต้องทบทวน ในปัจจุบันเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนและวางแผนไปสู่อนาคตครับ หลายๆคนอาจจะตั้งคำถามกับผมนะครับว่า เอ๊ะ แล้วเราจะวางแผนวางกลยุทธ์ในเรื่องของการตลาด โดยเฉพาะเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้อย่างไรบ้าง ผมเรียนอย่างนี้ครับ ว่าในยุคสมัยแบบนี้ ถ้าหากว่าเรามีโอกาสย้อนกลับไปดูในอดีตก่อน ไปดูว่าคนที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการที่เขาวิเคราะห์นะครับ โดยเฉพาะนายคนนี้ครับ เขาชื่อว่านายโทมิอาโฮเนนเนี่ยนะครับ เขาเป็นผู้ที่นิตยสารฟลอปนั้นให้ความสำคัญ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลอย่างมากในแวดวงเกี่ยวกับมือถือนะครับ เขาบอกเอาไว้ว่าในอดีตนั้นที่มันเป็นเรื่องของ mass media เริ่มต้นมาตั้งแต่ยุคสิ่งพิมพ์ ตามมาด้วยเทคโนโลยีที่มีการบันทึกเสียง และต่อมาด้วยเรื่องของภาพยนตร์ ถัดจากนั้นเป็นเรื่องราวของวิทยุครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับโทรทัศน์ ทั้งหมดนั้นเป็นยุคที่หลายๆคนคุ้นเคยเป็นอย่างดี ยกเว้นเด็กรุ่นใหม่ที่เกิดหลังจากปีคศ 2000 แต่ว่าพวกเขาเหล่านี้นั้นกำลังก้าวเข้าสู่โลกของอินเทอร์เน็ตครับ ในยุคต่อมา และทันทีที่มีอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้น การสื่อสารทั้งหลายทั้งปวงเข้ามาอยู่ในโลกเล็กๆ ที่เป็นโลกเสมือน เชื่อไหมครับว่าหลายๆคนนั้นตั้งคำถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าสื่อเก่าๆที่เคยทรงอิทธิพล ไม่ว่าจะเป็นสิ่งพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ หรือแม้กระทั่งโทรทัศน์ที่เคยทรงอิทธิพลอย่างมากมายเลยทีเดียว จะถึงกาลอวสานหรือเปล่า คำตอบเหล่านี้เมื่อก่อนนี้คงไม่มีใครเชื่อเลยนะครับว่าสื่อที่ทรงอิทธิพลอย่างน้อย3สื่อนี้นั้นจะถึงวันที่ตกต่ำลงไปอย่างน่าใจหาย แต่วันเวลานี้ทันทีที่เกิดขึ้นของอินเทอร์เน็ต สิ่งต่างๆนั้นถูกย่อถูกยุบรวมลงไป อยู่ในโลกใบเล็กๆใบนี้ที่มีปริมาณของ netizen มากมายมหาศาลเลยทีเดียวครับ และนั่นก็นำมาสู่นวัตกรรมใหม่ๆ โดยเฉพาะในยุคที่โทรศัพท์มือถือนั้นกลายเป็นการรวมสารพัดสื่อเข้าไว้ด้วยกัน ยิ่งเราพัฒนาจากยุคตั้งแต่ 1G 2G 3G และในวันนี้ 4G อีกไม่นานเข้าใจว่าในปีหน้า 5G ก็คงจะเข้ามามีบทบาทอย่างมาก และคงจะพลิกประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมากมากขึ้นอย่างที่หลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นในวันเวลาที่ 4G กำลังเดินหน้าไป แล้วก็เริ่มมีบทบาทกับชีวิตประจำวันของเรามากยิ่งขึ้นอย่างทุกวันนี้นั้น บอกได้เลยครับ จะมีนวัตกรรมทางเทคโนโลยีอื่นๆ เข้ามาเติมเต็มที่ทำให้สื่อต่างๆ มันกลายเป็นสื่อที่ทรงอิทธิพลมากขึ้น แต่ว่าอยู่บนโลกออนไลน์ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าวิเคราะห์นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ AR VR และเรื่องราวของ AI นะครับ มันจะมีหลายๆคำศัพท์ที่หลายๆท่านคุ้นเคยและเริ่มสัมผัสได้แล้ว เข้ามามีบทบาทอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นนี่เองมันจึงกลายเป็นช่วงเวลาที่มีเดียถูก disruptive นะครับ การถาโถมมาของนวัตกรรมแห่งเทคโนโลยีทำให้สื่อหลาย ๆ สื่อล้มหายตายจาก ในประเทศไทยของเรานั้น สื่อที่เคยมีอายุยาวนานหลายสิบปี ปิดตัวเองลง เริ่มต้นที่เห็นได้ชัดก็คือในส่วนของสิ่งพิมพ์ นิตยสารที่ท่านเคยอ่านเป็นประจำทุกเดือนทุกสัปดาห์และทุกวัน หนังสือพิมพ์ชื่อดังที่เคยมียอดขายถล่มทลาย ณ วันเวลานี้มันเป็นเพียงภาพแห่งความทรงจำไปแล้วทั้งนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็คงอยากจะให้สิ่งต่าง ๆ ที่เราคุ้นเคยยังคงอยู่ เชื่อว่าคงไม่ถึงขนาดสูญพันธุ์ไปเลย แต่ว่าพวกเขาเหล่านี้นั้นกำลังถูกแพลตฟอร์มใหญ่ ๆ เข้ามาทดแทน อย่างที่เรียนครับ ในเมื่อมือถือมันรวมทั้งในส่วนของการดูโทรทัศน์ผ่านมือถือได้ ฟังวิทยุผ่านมือถือได้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังสามารถที่จะทำหน้าที่อื่น ๆ อีกมากมายนะครับ ข้อมูลต่างๆ หลั่งไหลมาเป็นการสื่อสารแบบ 2 ทางเป็น Interactive โอ้โห จุดนี้เองเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ พอสื่อถูก disruptive แบบนี้แล้วก็ต้องดิ้นรนเอาตัวรอด ลองถามดูสิครับ ว่าสื่อที่เอาตัวรอดล้วนแล้วแต่ใช้หลักการ 3 ข้อที่ผมเรียนไปให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามในข้างต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น customer experience นะครับ ไม่ว่าจะเป็น operational process แล้วก็เรื่องของ business model ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นั้นทำให้วันนี้ถ้าท่านเป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสินค้าหรือเจ้าของบริการ เราจะต้องปรับตัว เราจะต้องทำ transformation ไปสู่โลกแห่งยุคดิจิทัลกันเรียบร้อย และต้องเร็วนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าช้าปุ๊บเนี่ย โอกาสที่เราจะเพลี่ยงพล้ำมากกว่าคนอื่นนั้นเป็นไปได้สูงนะครับ เรื่องของปลา เราเคยได้ยินหลักการตลาดใช่ไหมครับ ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ปลาเร็วกินปลาช้า ปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ามันจะมีปลาใหญ่ที่มันว่ายได้เร็วแล้วมันกินสารพัดสรรพสิ่งไป อันนี้แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระวัง เราจะต้องเป็นปลาใหญ่ที่ว่ายน้ำเร็วนะครับ ถึงจะเอาตัวรอดได้ท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างขวางใหญ่โต และมีการปั่นป่วนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเลยทีเดียว แน่นอนครับ ถ้าหากว่าสื่อถูก disruptive แบบนี้ เราก็ต้องมานั่งดูว่า เอ๊ะ แล้วมันมีอะไรที่เข้ามาทดแทนสื่อเก่านะครับ ถึงจะไม่ 100% แต่ว่าทรงอิทธิพลมากเหลือเกิน New Media ครับ โลกแห่งสื่อใหม่ๆ สื่อที่เกิดขึ้นมาแล้ว และเกิดขึ้นในวันนี้ ส่วนจะอยู่ยาวไปถึงอนาคตมากน้อยแค่ไหน ก็คงไม่มีใครทำนายได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยก้าวเข้ามาสู่เรื่องของ Marketing Digital Marketing นี่ไงครับ Digital Marketing จึงกลายมาเป็นคำตอบของกลยุทธ์ในการวางแผนสื่อ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ท่านอาจจะต้องเหลียวหลังแลหน้า ดูว่าสื่อที่ท่านจะตัดสินใจใช้งบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดนั้น สามารถที่จะส่งผลกลับมาได้มากเพียงพอหรือคุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่ เพราะถ้าหากว่างบที่เราใช้ไปเป็นการละลายในแม่น้ำหรือว่าการเอางบไปผ่านเล่น จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่อันตรายต่อความอยู่รอดของธุรกิจจริงไหมครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเรามาดูกันเราจะเห็นเลยนะครับว่าทันทีที่โลกก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะเกิดอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น เอเจนซี่โฆษณาที่เคยวางแผนสื่อซื้อสื่อให้กับบริษัทห้างร้านต่างๆในอดีตนั้นจำเป็นต้องผันตัวเอง ต้อง disrupt ตัวเองเหมือนกันครับ เขาก็เปลี่ยนแปลงจากการที่เป็น Analog Agency กลายมาเป็น Digital Agency ทำหน้าที่ในการที่จะวางแผนนะครับ รวมไปถึงการจัดการเรื่องของสื่อบนโลกออนไลน์ให้กับลูกค้า ซึ่งก่อนหน้านั้นยังไม่มีความเชี่ยวชาญเท่าที่ควร แต่ว่าพอโลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ลูกค้าอยู่เฉยๆไม่ได้ครับ ลูกค้าก็ต้องเรียนรู้ ในวันนี้เอเจนซี่ที่เป็น Digital Agency เขาก็ต้องปรับตัว แล้วก็ต้องพยายามหาจุดแข็งจุดขาย เพื่อที่จะนำเสนอให้กับลูกค้าได้เลือกนะครับว่าใช้บริการเขาดีกว่าไหม ทำไมแบบนั้นครับ เพราะว่าวันนี้ถ้าหากว่าเราจัดกลุ่มของบรรดาสื่อใหม่ๆนะครับ ก็จะแบ่งได้อยู่ 3 กลุ่มหลักๆ กลุ่มที่ 1 นั่นก็คือกลุ่มที่จะต้องทำอย่างไรก็ได้ไปหาลูกค้าของท่าน ตั้งคำถามก่อนเลยนะครับว่าท่านต้องรู้ว่าลูกค้าของท่านเป็นใครนะครับ ข้อมูลสำคัญสำคัญที่ต้องมีไม่ว่าจะเป็นเพศ ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ใช่มีแค่ 2 เพศนะครับ อายุซึ่งมีความหลากหลาย ซึ่งปัจจุบันก็จะมีกลุ่มผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นนะครับ การศึกษาโอ้อันนี้นี่เต็มที่เลยนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าทุกคนเรียนรู้อยู่ตลอดชีวิต เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เรื่องของฐานะความเป็นอยู่กำลังซื้อครับ จะมากจะน้อยท่านก็ต้องเข้าใจพวกเขา แล้วนอกเหนือจากนี้ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตล่ะนะครับ แต่ละคนก็มีวิถีที่เหมือนหรือว่าแตกต่างกันไป นะครับ หลายๆธุรกิจที่พอมีเทคโนโลยีเข้ามาผลักดันแล้วก็จะเกิดขึ้นนะครับ และบางธุรกิจที่ไม่ปรับตัวก็จะสูญสลายไป อันนี้เป็นไปตามกฎแห่งธรรมชาติครับ คนที่แข็งแกร่งกว่าเท่านั้นถึงจะอยู่รอด นี่เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องหันมามองแล้วนะครับ ว่าตั้งคำถามว่าลูกค้าเป็นใครเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ต้องรู้ว่าไลฟ์สไตล์ของเขานะครับ เป็นคนใช้สื่อแบบไหนในชีวิตประจำวัน และตัดสินใจด้วยเหตุผลอะไร หรือบางทีอาจจะตัดสินใจด้วยอารมณ์ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพอรู้แบบนี้ปั๊บเนี่ยนะครับ ท่านก็จัดเลยนะครับ สื่อชุดแรกเป็นลักษณะของ Push Media นะครับจำกันง่ายๆ มีแค่ 3 อย่างก่อนเบื้องต้นนะครับ นั่นก็คือ Facebook เราเป็นพลเมืองกลุ่มใหญ่ของ Facebook เลยทีเดียวนะครับ จะมีในส่วนของ Instagram และก็มีในส่วนของ YouTube นะครับ 3 ส่วนนี้ 3 สื่อนี้นั้นเป็นสื่อในชีวิตประจำวันเลยทีเดียว หลายคนก็ต้องตื่นเช้ามาเช็คเฟซก่อนนะครับ ก็ดูความเคลื่อนไหวข่าวสารต่างๆนานานะครับ ข้อมูลที่หลั่งไหลมาจริงเท็จแล้วแต่ นะฮะ แล้วก็ถ้าหากว่าสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษ กลุ่มที่เป็นคลิปวิดีโอครับ ได้รับความสนใจรายการต่างๆ เดี๋ยวนี้ไปถ่ายทอดกันบน YouTube จะดูเมื่อไหร่ดูที่ไหนอย่างไรก็ได้นะฮะ และนอกเหนือจากนี้ถ้าหากว่าเป็นภาพสวยๆนะครับ สามารถขายสินค้าได้จากอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ ก็ต้องไปที่นี่เลยครับ ในส่วนของ Instagram หรือ IG 3 ส่วนนี้ท่านสามารถที่จะวางแผนสื่อที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับ หรือว่าซื้อสื่อไปได้ ก็ถ้าหากว่าในส่วนของ Facebook นั้นคุ้นเคยกันเรื่องของที่จะ boost post หรือว่า boost page นะครับ ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ ก็ง่ายๆเลยคือเขาก็จะมีข้อมูลเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ว่าการ transform มันจะอยู่ภายใต้พื้นฐานของ Data ด้วย Facebook ก็จะสามารถที่จะบอกได้ว่าถ้าท่านขายสินค้าเด็กอ่อน ลูกค้าของท่านก็จะเป็นใคร มีรายละเอียดอย่างไร เขามีให้ท่านเลือกในแต่ละช่วงอายุด้วยนะครับ พอท่านเลือกเสร็จปุ๊บ เขาก็จะคำนวณว่าถ้าหากว่าจะเข้าถึงคนจำนวน 1,000 10,000 100,000 หรือเท่าไหร่ก็ตาม ก็จะจ่ายด้วยตัวเลขต่อหัวต่อหน่วยเท่านี้ และสามารถวัดผลได้ด้วย เห็นไหม ในขณะที่สื่อเก่าสื่อเดิมนั้น การวัดผลถือว่าเป็นเรื่องยากเลยนะครับ เป็นอาศัยการคาดคะเนการประมาณการเท่านั้นเอง แต่ว่าในยุคสมัยใหม่นั้น สามารถคาดการณ์ สามารถวัดผลได้ วัดผลจนท่านเห็นว่ามันน่าเชื่อถือจริงๆนะครับ นอกเหนือจากนี้ท่านก็จะต้องตั้งคำถามต่อไปว่า เอ๊ะ ถ้าหากว่าเรามีสื่อที่เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว แล้วก็ เขาจะต้องค้นครับ เชื่อไหมครับว่าลูกค้าในยุคสมัยนี้จะตัดสินใจซื้อสินค้าแต่ละอย่างนั้น ก็จะเข้าไปดูในกระทู้ต่างๆ ก็จะไปถามจากคนใกล้ชิด หรือไปดูจากบรรดาการรีวิวสารพัดสินค้า นั่นเราก็จะต้องมีในส่วนของพูนะครับ พูมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การ search นะครับ เรื่องของ Google โอ้ อันนี้เป็นเรื่องที่อย่ามองข้ามนะครับ ถ้าเขาสนใจสินค้าแล้วเขาไปค้นใน Google ปรากฏว่าเจอคู่แข่งของเรา เอ้า ลงทุนไปก็สูญเปล่าจริงไหมครับ และหลังจากนั้นถ้าว่าเขาได้ข้อมูลมากเพียงพอปุ๊บ เราก็จะต้องมีสื่อในการที่จะคอยเอาใจลูกค้าหรือว่าในกลุ่มของ CRM นะฮะ โดยเฉพาะ Line Official นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Messenger เหล่านี้เป็นต้น นี่คือสื่อที่เราคุ้นเคยนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการในการวางกลยุทธ์ในยุคสมัยใหม่แบบนี้ ว่าไปแล้วไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรง่าย อยู่ที่ว่าเรารู้จักเราเข้าใจหรือเปล่า เพราะทันทีที่ท่านรู้จักท่านเข้าใจ การวางแผนสื่อของท่านนั้นจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ท่านอาจจะใช้งบประมาณอย่างจำกัด แต่ว่าได้ผลอย่างที่ท่านไม่น่าเชื่อนะครับ บางคนใช้งบไปเป็นหลักหมื่นบาท แต่ว่าได้ผลกลับมาทำให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้นหลายสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของประสบการณ์ของลูกค้าจึงกลายเป็นเรื่องที่จะทำให้ท่านนั้นสามารถที่จะไปนั่งในใจของลูกค้าได้หรือไม่ ถ้าหากว่าทำได้บอกได้เลยนะครับว่านี่คือจุดสำคัญ ผมมีข้อมูลจากสมาคมธุรกิจโฆษณาดิจิทัลประเทศไทยนะครับ หรือว่า DAAT มาแบ่งปันกับทุกท่านครับ เป็นตัวเลขงบโฆษณาในปี 2019 นี้ ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วเรากำลังอยู่ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ตลอดเกือบทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขาประเมินว่ามีโอกาสที่สื่อต่างๆ โดยเฉพาะในสื่อออนไลน์นั้นจะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ลูกค้าจะใช้จ่ายไปในกลุ่มของ Facebook Twitter นะครับ YouTube ก็ยังมาแรงอยู่ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวเลขโดยรวมนะครับ ขออนุญาตที่จะแบ่งปันกัน นั่นก็คือภาพรวมของการใช้จ่ายผ่านสื่อโฆษณาในปี 2019 คาดว่าบนสื่อดิจิทัลนั้นจะมีตัวเลขแตะถึง 21,163 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 19% นะครับ ซึ่งคาดว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย เดี๋ยวถ้าหากว่าเก็บข้อมูลอาจจะแตะอีกประมาณสักน่าจะทำได้ประมาณ 9,000 กว่าล้านบาท เห็นตัวเลขแล้วหลายๆคนตกใจเลยทีเดียวนะครับว่าเงินที่เราลงไปซึ่งส่วนใหญ่เป็นสื่อจากต่างชาตินี้นั้นก็ลงไปเยอะมากพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับในปี 2018 หรือว่าย้อนกลับไปในปี 2017 ก็จะเห็นได้ว่าในปี 2019 นั้นตัวเลขการเติบโตอาจจะยังไม่สูงมากนักถ้าเทียบกับปีต่อปีก่อนหน้านั้นไป ไม่ยากครับ เศรษฐกิจโลกที่กำลังตกต่ำกำลังผันผวนอยู่แบบนี้ แล้วในส่วนของเศรษฐกิจภายในประเทศเองก็ตามนะฮะ แต่ว่าน่าติดตามอยู่ตรงที่ว่าและกลุ่มไหนล่ะครับ ที่หันมาใช้สื่อที่เป็นดิจิทัลมากขึ้น นั่นก็คือประกอบไปด้วยกลุ่มยานยนต์ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีในกลุ่มของพวก cosmetic นะครับ บรรดาพวกความสวยความงามทั้งหลายนะฮะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยกลุ่ม skincare เอ่ยนะฮะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์นะครับ รวมไปถึงสถาบันการเงินอย่างธนาคารด้วย ตัวเลขก็ว่ากันไป แต่ว่าก็จะมีกลุ่มใหม่ๆ ที่หันมาใช้บริการของสื่อดิจิทัลเพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือในกลุ่มของ Snack Food นะครับ เขาบอกว่าใช้ตัวเลขกันไปเพิ่มมากถึง 109% เลยทีเดียว ทีนี้ในเรื่องของการใช้สื่อโฆษณาดิจิทัลนั้น ยอมรับเลยนะครับว่าโซเชียลมีเดียชั้นนำทำให้ทุกอย่างง่าย ง่ายจนกระทั่ง digital agency ก็นั่งกุมขมับเหมือนกัน ว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยจากประสบการณ์หรือว่าจากความเข้มแข็งในอดีตนะครับ ที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสื่อกับ digital agency นั่นก็คือความสามารถความรู้ความสามารถในการวางแผนสื่อในการวางกลยุทธ์ อย่างที่ผมเรียนไป เดี๋ยวนี้มันง่าย เพราะฉะนั้นลูกค้าหลายหลายคนเขาก็เริ่มต้นที่จะวางกลยุทธ์เอง เริ่มต้นที่จะซื้อสื่อวางแผนสื่อด้วยตัวเขาเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ เบื้องต้นถ้าหากว่าเรารู้ว่าลูกค้าของเราเป็นใครนะครับ เอาในส่วนของ Push Media เหล่านี้สร้างมันเกิดขึ้นนะครับ เปิดเพจ Facebook ให้ข้อมูลก่อน ยังไม่ต้องรีบร้อนที่จะขายของนะครับ บน YouTube นะครับ รวมไปถึงใน IG แล้วก็ถัดจากนั้นก็ใช้กลยุทธ์ที่ 2 และที่ 3 เพื่อที่จะให้ธุรกิจของเรานั้นอยู่ในใจของลูกค้า ทั้งลูกค้าปัจจุบันและลูกค้าใหม่ในอนาคต หลายๆคนเป็นห่วงนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ ดูแนวโน้มนะฮะว่าธุรกิจสื่อที่เป็นสื่อในอดีตนะครับ และสื่อในปัจจุบันจะมีทิศทางการก้าวไปอย่างไร ผมเรียนเลยนะครับว่าณวันเวลาแบบนี้ ทุกคนจะต้องปรับตัวให้ทันสถานการณ์ ถึงจะตอบคำถามนี้ได้ว่าจะก้าวไปยังไงจะรอดหรือเปล่า จะสามารถพาธุรกิจสามารถเติบใหญ่ในยุคต่อไปได้หรือไม่ เพราะว่าสารพัดแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ และมันกลายเป็นสื่อดิจิทัลในวันเวลาแบบนี้นั้น ถ้าหากว่าใครที่ เห็นใครที่เก็บ ใครที่วิเคราะห์ ใครที่วางแผนได้ดีล้วนแล้วแต่ไปต่อได้ทั้งนั้นนะครับ ธุรกิจที่เกิดขึ้นเป็นธุรกิจใหม่ๆ ก็จะเห็นได้ว่าปริมาณของการใช้สื่อบนโลกโซเชียลนะครับ สื่อดิจิทัลนั้นได้รับความนิยมอย่างหลากหลาย นั่นเป็นสัญญาณที่จะบอกกับพวกเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่งแห่งหนอะไร หรือแม้กระทั่งท่านเป็นผู้บริโภคนะครับ บอกได้เลยว่ายุคนี้นั่นคือยุคของ Digital Transformation อย่างแท้จริง เต็มรูปแบบแล้วด้วย เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านนั้นลองกลับไปคิด ลองกลับไปวางแผนด้วยตัวท่านเอง หรือถ้าหากว่าจะใช้บริการจาก Digital Agency ก็เป็นสิทธิของท่าน แต่ทั้งหลายทั้งปวง อย่าลืมนะครับ หลักการอยู่ 3 ข้อ นั่นก็คือในส่วนของข้อแรกครับ เรื่องของ Customer Experience ข้อที่ 2 Operational Process และท่านที่3นี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Business Model นั่นเอง อยู่บนพื้นฐานของ Data และมีเทคโนโลยีรวมถึง Design Thinking ล้วนแล้วแต่เป็นคำตอบให้ท่านก้าวไปต่อข้างหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านและเราจะร่วม Transform ไปด้วยกันกับ DX Expert ครับ สวัสดีครับ